อย่าเด็กนะเว้ยเอ้ย นอน
มาเร็ว
ตื่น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 เดี๋ยวนี้ตื่นตื่นทุกคนตื่น ใครไม่ตื่น
เฮ้ยเพื่อนตื่นตื่นเพื่อนตื่นเร็วเร็วเร็วตื่น
ตื่น ตื่นตื่นไม่ตื่นเร็วเร็ว เร็วทุกคนไปเข้าแถวข้างนอกวิ่งวิ่ง
ไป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 
เร็วให้ไวกว่านี้ให้ไวกว่านี้เร็วเร็วใครยังหลับอยู่ วิ่งวิ่งเร็ว
ตอนหนึ่งเร็ว เร็วเร็วเร็วอย่าช้า ให้ตรงเร็ว
เกือบล่วงแล้วเมื่อกี้
ขับมาคู่กัน
ไทเกอร์เหมือนกันแต่อันนั้นจะเป็นไทเกอร์ที่ติดปืนส่วนนี้ก็เป็นไทเกอร์ปกติ มีใครรู้ไหมชื่ออะไร ไม่ใช่โตโยต้าบ้านใครอย่างนี้วะ อ๋อใส่กระสุนไว้เหรอ
ใส่เดี๋ยวยิงทดสอบไปดู
อุ้ย อุ้ย
หูแตกแล้วครับ
พอแค่นี้แหละมีกระสุนเหลือแค่นี้
มีใครรู้ไหมชื่ออะไร
ฟังคำตอบอย่างใจจดใจจ่อ
เห็นอยู่ช่วงนี้ยังเห็นอยู่คันนี้ยังเห็นอยู่แต่น้อยละเพราะส่วนใหญ่เขาจะอัปเกรดป้อมปืนกันหมดละ BMP เป็นรถถัง ไม่ใช่รถหุ้มเกราะ ดูจากป้อมปืนดูจากลักษณะแต่คันนี้เป็นกึ่งรถถังกึ่งลำเลียงมันสามารถบรรจุคนได้อย่างน้อย8คนทางด้านหลัง คิดว่ามันเป็นรถถังหรือรถอะไร
ครับ
ต่อต้านอากาศยานครับ
ถูกต้อง คันนี้ มีหน้าที่คือต่อต้านอากาศยาน หรือต่อต้าน ทหารราบอย่างเราก็ได้เช่นกัน
โอเควิธีจัดการก็ homing สัก2นัดครับถ้าเกิดเจอ
มีแฟนหรือเปล่าครับ
มีครับ
อันนี้ 52ป่ะครับเนี่ย
ไอ้นี่ ใช่
50ครับ
ไม่ให้50 50ครับ50
50เหรอ
50 50
ถ้าเปรียบ
เป็น
กับรถเฮลิคอปเตอร์อเมริกันนี่คืออะไรก็เรียบร้อย
ครับก็ถ้าวันไหนเรามีการศึกษาดูงานอีกหรือว่ามีสถานีดูงานอีกครั้งหนึ่งครั้งต่อไปอาจจะเป็นยานพวกนี้แหละครับที่เราทาสีที่เราซ่อมบำรุงเสร็จแล้วเราก็จะเอามาขับโชว์หรือว่าลองทำลายให้ดูโชว์ ว่าทำลายยังไงสมรรถภาพของเขาสมรรถนะ ก็เดี๋ยวการศึกษายาน พาหนะฝั่งศัตรูนี้ก็ขอจบลงเพียงนี้ครับขอให้จ่าหอยมารับหน้าที่ต่อครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ไว้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม